นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ
มีไหมมีมาฝึกอบรมระเบียบวินัยได้ไหม
เข้ามาเมื่อหลังจากทราบปัญหาแล้วครับเข้ามา
ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ ว่าการตรวจแผ่นดินนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับในกิจกรรมต่างๆที่ท่านได้มา
รมราชูปถัมภ์ที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมนายอำพล อังคภากรจะได้มีโอกาสนำเสนอผลการดำเนินการ นะฮะรวมถึง ในโอกาสคราวนี้นะครับ ทางจังหวัดลพบุรีก็ต้องขอ
ราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะที่เคารพ กระผมนาย
ในพระบรมราชูปถัมภ์ สืบเนื่องจากรัฐบาลโดยสำนักนายกรัฐมนตรี 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ด้วย
ส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการ
ระดับชาติ ระดับ ปวช วีแนป 1 ผลการเรียนในระดับ 3 ขึ้นไป
เรื่องงานที่ ต้องโทษแจ้งมาก ทำกิจกรรมอะไรบ้าง ต้นทุนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มีกำไรเท่าไหร่หักเรียนเท่าไหร่ เข้าไปกอง ก็เจาะจงเนี่ยไปเช็คเลยนะราคาถูกทุกคนเลยนะ ถูกทุกคนเลย
กิจกรรมที่เราทำร่วมกันก็จะมีการปลูกผักแบบปลอดภัยแล้วก็ ร่วมกันทานหมูกระทะครับ แต่ละกิจกรรมก็จะมีความรักความสามัคคี
2 เพิ่ม 3 ลด 1 เพิ่ม 5
ผู้อำนวยการ คุณครูและนักเรียนที่รักทุกคน เป็นอีกเคารพหนึ่งที่ได้มีโอกาสมา พบเรื่องหนึ่งเป็นเรื่อง ใหม่ก็คือเรื่องทีมสังนิด จุดมุ่งหมายของทีม อันนี้ได้ขอร้องให้ทหารเข้ามาช่วย ฝึกอบรมนะครับ